จังเลยลูก โอ้โห
เหมือนศรีวิชัยโชว์เอง
ฮะ
จัดโชว์เหมือนศรีวิชัยโชว์
ใช่เลยเหมือนเลยยิ่งใหญ่อลังการอลังการงานช้างสิบสองตัวเลยวันนี้
อ่า โอ้โห
โอ้ย
เรียกว่าสนุกเหมือนหนังเราเลยใช่ไหมคอนเสิร์ตวันนี้ครับ
สนุกสนุกน้อยกว่าหนัง
ยังไงครับ
หัวเราะจริงใจมาก
เอาคุยกับเด็กๆคุยกับเด็กๆเอาคุยกับเด็กๆมา
พี่เอกคือยังไงครับเมื่อกี้ขยายความนิดนึงว่าสนุกน้อยกว่าหนังคือหนังเราสนุกมากนะ
เอ่อคือจริงๆอย่างนี้ครับหนังหนังที่จะเป็นหนังที่มันไม่ใช่แบบว่าตลกแล้วก็แบบเอาตลกมาเรียงแล้วก็แบบให้ตลกแล้วก็ไป แต่ของพี่ทุกอย่างมันเดินด้วยเส้นเรื่อง เรื่องจะต้องเป็นเส้นเป็นเส้นเรื่องแล้วก็ตลกนั้นน่ะอยู่ในเส้นเรื่อง
อือหือ
สถานการณ์ทุกอย่างอยู่ในเส้นเรื่อง อ่าแค่มันไปมันมันมีมุกตลกมาสอดแทรกตลอดแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เน้นในเรื่องของความรักของหนุ่มสาวแล้วก็การช่วยเหลือเอื้ออาทรกันเหมือนจิตวิญญาณของคนอีสานที่อยู่ในกรุงเทพมีการช่วยเหลือให้เห็นบรรยากาศการกินข้าวการพาเป็นอยู่กันแล้วก็จะมีลูกเฒ่าแก่คนหนึ่งซึ่งคอยแอบมองอยู่ตลอดเวลาว่าอ๋อนี่คนอีสานเขาอยู่กันอย่างนี้เขากินกันอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้เขาผ่านตัวละครตัวเอกนะครับประมาณนี้ครับ
อือหือ
แบบป่าเป็นคนใต้ทำไมป่าได้ทำแบบหนังอีสาน
อืมกับบอแมนเป็นคนไทยอีหลีเลยแต่ว่าเป็นคนอีสานครึ่งหนึ่ง แมนเขาบอกภาษาอีสานอ่าจริงๆนะถ่ายหนังเรื่องนี้ตอนถ่ายหนังอ่ะพอกลับไปบ้านอ่ะ พอกลับไปบ้านแล้วแม่บ้านถามว่ากินข้าวยังกูไม่คุ้นอ่ะ เพราะว่าตอนอยู่ในกองถ่ายก็บอกแต่ภาษาอีสานเบิดมือ ทุกอย่างเขาว่าเป็นภาษาอีสานเบิดก็เลยก็คิดว่าบอกเป็นคน กับเป็นคนอีสานอันนั้นนะแมนบอก
ป๋าเป็นป๋าเป็นคนไทยครับ
เป็นคนไทย
เราในทุกภาษา
ประมาณนี้ครับก็ครับ
ตูมตามไงบ้างครับเราเป็นตัวแทนของคนภาคอีสานด้วยแล้วมาเล่นหนังเรื่องนี้ด้วยสนุกยังไงครับ
เอาไม่ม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 าใส่เขาเลยเอามาใส่เขาเยอะๆเลย
ขอบคุณทุกๆคำถามจากสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมก็ โอ้สีขาวดังแล้วเนี่ย ก็คือต้องบอกว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
เรื่องไหน
อีหล่าเอ๋ย ป๋าแม่ นะครับ คือภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเป็นภาพยนตร์ที่หนึ่ง มันมัน represent ตัวของคนอีสานมากๆ represent ของคนที่มาจากต่างจังหวัดแล้วเข้ามาสู้งานเข้ามาทำงานในกรุงเทพ
ครับ
และที่สำคัญนะครับมันบ่งบอกอย่างหนึ่งว่า ไม่ว่าเราจะพลัดถิ่นมาไกลแค่ไหนก็ตามแต่ความเป็นอีสานความเป็นคนบ้านนอกคอกนาเนี่ยยังไงเราก็เราก็คิดถึงบ้านอยู่เสมอ เรา เข้ามาเพื่อคว้าฝันตามหาฝัน
ครับ
สำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้แต่ว่าทุกครั้งที่เราเจอกันเราได้กำลังใจทุกครั้งที่เราเจอกันเราได้เห็นรอยยิ้มได้เห็น เสียงหัวเราะระหว่างการเดินทางไปสู่เส้นทางแห่งฝันนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีเรื่องราวมากมายที่ ที่มันเล่าเรื่องออกมาด้วยด้วยวิธีด้วยแนวคิดด้วยความเป็นลูกอีสานว่าแก้ปัญหาแบบเนี้ยแก้ยังไง เจอปัญหาแบบนี้แล้วคิดยังไงเรารู้สึกยังไงกับมัน จะได้เห็นความเป็นลูกอีสานแท้ๆว่าเราคิดยังไงเวลาเจอกับสถานการณ์ต่างๆ แบบนี้
อ้าวไปไปใครไปที่ใครไปที่ใคร
อยากรู้ครับ เอาไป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 ที่จักรมาพี่แบบพี่แต่ต่อเลยพี่แต่พี่แต่ครับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับมีคู่ด้วยไม่ธรรมดานะครับพี่แต่
พี่แต่พี่แต่พี่แต่มามานี่มานี่ลุกมานี่มานี่เออมานี่มานี่ อย่าลงไปต่ำมากนะลูกอย่าลงไปต่ำมาก
ทำไมอะครับ
มันจะชัดเกินไปลูก
ใช่แล้วค่ะ รอบนี้ก็แบบว่ามาแบบมีคู่สองคู่
ครับ
ซึ่งเป็นคู่ไอ้พงกับอีลากับ
ครับ
ไอ้หำกับเจ๊เขียว
ค่ะ
นะคะซึ่งแตนก็แบบปะทะกันครั้งแรกกับนกพงศกร แต่ว่าคือโชคดีมากที่แบบเคมีเข้ากันมาก ก็เลยแบบทุกอย่างมัน มันไปได้อย่างรวดเร็ว
ไม่ไม่ใช่เข้าไม่ไม่ใช่เข้ากันมากหรอกลูกไอ้นู่นมันไม่ทัน มันมึนก็ตรงตาม character กันมันมึนเอาไม่ทันแตน
คือคือตามบทตามบทตามบท
ไม่ทันแตน
พี่จะบอกว่าได้เห็นอีกบทบาทหนึ่งของการทำงานของป๋าด้วย
ใช่ค่ะ คือแบบ คือจริง ๆอ่ะก็ก็ก็เห็นแกแบบ
เดี๋ยวบอกเนาะ
จ๋า
เดี๋ยวบอกเนาะ
บ่ได้ยองนั่นน่ะเห็นไหม
รู้จักคำว่าย่องด้วย
อันเนี้ยดู แกรู้จักทุกอย่างคือที่เกี่ยวกับความเป็นอีสานอะเอาง่ายๆรู้มากกว่าคนอีสานอีก
แมน
รู้จุดลึกๆที่แบบคนอีสานแท้ๆก็บางครั้งก็หลงลืมไป
ว่าไปโดนแล้วแป้งคุมาเลย
น่ะเห็นไหม
แปลแปลด้วยนะฮะต้องแปลด้วยนะฮะ
แป้งฟู แป้งฟูแปลว่าอย่างคะ
คือแบบ
ฮะ
แป้งฟูแปลว่าอย่าง
เอา
แป้งแป้งมันหลุด
แป้ง
แป้งหลุดหมดแล้วว่าวโดนหลาย อะไรประมาณเนี้ยคือ
เป็นคนใส่เนี่ย
คนคนอีสานเลยเหรอ ว่าผม
นั่น
เอาเอาเอาหนูยังไม่รู้จริงเหรอแป้งคุ
เนี่ยเห็นไหม
แยงแวนรู้ไหมแยงแวน
คนอีสานแท้ๆยังแบบ
แยงแวนไม่รู้ ส่องกระจกไงลูก แยงแวน
ไม่รู้ส่องกระจกไง
เอาจะถามเป็นภาษาอีสานมา
เอาแล้ว
อันนั่งติดปองเยี่ยมรู้จักบอกปองเยี่ยม
ต้องเอียง
ตายแล้ว
หน้าต่าง
เอาแล้วสุดแปลว่าอะไรครับพี่
ฮะ
แปลว่าอะไร
ปองเยี่ยมแปลว่าหน้าต่างลูก
อ๋อหน้าต่าง
หน้าต่าง
แล้วในเรื่องก็คือป่าก็เป็นคนสอนภาษาอีสานหนูนั่นเองค่ะ
สอนทำไมทำไมนะฮะ
ใช
ทุกคนคือแบบต้องยอมป่าแบบในความรู้ลึกของแก
่ ค่ะ
แล้วแกไม่ได้แค่แบบว่าทำมุกให้เราคือแกเป็นโค้ช acting ให้เราทั้งหมดเลย
ครับ
ถึงแบบมันถึงใจ
แสดงว่า character เจ๊เขียวที่แบบดูแบบปั๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยคือมาจากพี่เอกไม่ใช่จากตัวจริงเรา
คือจริงๆอ่ะเอ่อเขียนมาจากตัวเราส่วนหนึ่งเพราะว่าเห็นป่าเออตั้งใจตั้งใจใช่
ตั้งใจตั้งใจน่าจะเป็น
แต่ว่าจะเป็นตั๊กแตนในเวอร์ชันที่โอเวอร์ที่แบบว่าแบบกล้ามากกว่าเดิม
คืออย่างนี้เอาจริงๆนะจุดแรกตอนนี้เขาไลฟ์สด แล้วมีคนไปบอกเขาว่าเขาหมดสภาพ หมดสภาพได้ไงยังไงคือหมดสภาพ คือยังไงการไม่แต่งหน้า ศิลปินไม่แต่งหน้าแล้วมานั่งทำกับข้าวนี่คือหมดสภาพภาษาคุณเหรอหมดสภาพเฮ้ยนี่แหละนี่แหละอีเขียว
อ๋อ นั่นเลย
ใช่
character นี้เลย
ใช่
ต้องขอบคุณหมดสภาพที่ทำให้หนูได้งานค่ะ
อ๋อโอเค เลิศอ่ะเอาแล้วนุกก็เป็นไงบ้างได้มาร่วมกับพี่ตั๊กแตนเขินไหมเพราะมันก็มีหลายฉากใกล้ชิดกันเหมือนกัน
อ่า
เขินครับแล้วก็เก่งๆ
นั่นแหละ ยังดีเลยอยู่นิดๆ
ครับ
ระวังตามปากระวัง
ยังดีเลยอยู่หน่อย
ผมกลัวภาษาอีสานมันแค่แรดครับพ่อ
ๆไม่เป็นไรเอาเอาเลยภาษาอีสานน่ะ
แม่นปะครับ
แมน
โอ้นะครับตื่นเต้นครับนะครับแล้วก็ภาคภูมิใจร้ายครับในมาเรียนครูพี่ตั๊กแตนเพราะว่าผมเคยติดตามพี่ตั๊กแตนตั้งแต่
ยะโตหน่อยๆเดี๋ยวโตหน่อยๆมันโดดเติบ
ตั้งแต่อยู่มสองมสามครับแมนครับวันนี้มีโอกาสได้มาเรียนกับพี่แตนแล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ๆศิลปินดาราหลายๆคนครับรู้สึกว่า มีความสุขแล้วก็เป็นเกียรติมากๆกับชีวิตของผมครับ
เป็นเรื่องแรกของเราด้วย
ใช่
กดดันไหมคะ
อะไรนะครับ
กดดันไหมคะเรื่องแรกของเราด้วย
กดดันมากครับ
เอาจะมาแนมกูได้ไหม
กดดันมากนะครับ
ป๋ากดดันนก
ไม่ครับคือกลัวเสียงพ่อกลัวเสียงพ่อเอก มักนกคือแบบผมแบบ คือตอนนั้นฉี่เล็ดแล้วครับตอนนั้นคือแบบโอ้โหตายตายไม่รู้จะทำยังไงสั่นไปทั้งตัวนะครับก็เลยแบบ ล้อเล่นครับคือพ่อแบบละเอียดมากครับกับกับกับบทบาทกับ character ครับแล้วก็ให้รายละเอียด ของผมให้ผมแบบว่าเล่นให้ได้ตาม character สินะครับครับผม
เอาเอา ไปไปอันนี้อันนี้อันนี้ลูกกูเลยเอาเต็มเต็มเลยเต็มเลย
ผมก็เห็นพี่ๆนะครับทุกคนชอบว่าวอีสานกันผมก็ชอบว่าวเหมือนกันครับ
ว่าวอีสานเหรอฮะ
ว่าวอีสานครับ
เดี๋ยว
ต้องฝึกไงพ่อบอก
คนตอบไม่ได้หรอกคนถามเนี่ยคิดอะไร
อะไรนะพูดอะไรนะ อะไรนะ
ชอบว่าว
อ๋อคนไม่มีเมียพูดเยอะ
อ๋อพูดไปเรื่อย ตามชอบไหมล่ะ
ไม่ชอบครับ
พี่ไม่ชอบว่าวแต่พี่บอกผม
ว่าว่าวดอยตาม
พี่ไม่เบาเอง
จริงแล้วก็ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจริงๆก็เป็นคนภาคกลางนะครับเป็นคนภาคกลางแล้วพอได้มาทำงานกับพี่ๆที่เป็นลูกอีสาน ภาพยนตร์เรื่องนี้มันเหมือนกับจะสะท้อนให้กับ พ่อแม่พี่น้อง
เอาให้ดีเอาให้ดีเอา
ต่างจังหวัดที่อยู่ต่างจังหวัดเขาจะได้เห็นว่าแบบลูกหลานเขาเข้ามาทำงานในกรุงเทพในเมืองหลวงลำบากแบบไหนว่ากว่าจะใช้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ต้องเก็บหอมรอมริบมากแค่ไหนเพื่อจะเอาเงินนะส่งกลับไปที่บ้านมันน่ารักมากๆเลยชอบเรื่องมาก
พูดดีพูดดีมากเลย
ครับผมแล้วก็ฝากพี่ๆทีมงานทุกๆคนเลยนะครับผม เก่งกันมากๆที่สำคัญพ่อผมนี่ character ทุกคนรู้หมดแล้วก็เป็นคนสร้าง character ของทุกๆคนให้ทุกคนหมดเลย คุณบิ๊ก
เก่งมากเลยนะ
อ่ะไข่มุก
มามามาพี่มุกพี่มาพี่มุกไข่มุกไข่มุกมามามา
หอดแล้วมาหอดดูแล้ว
ทำแล้วทำแล้ว
หนูกาเป็น เป็นแบบเอ้ยตกหลับ ก็ในเรื่องแบบสวยมากค่ะเพราะว่าผู้ชายแย่งกันจีบ ก็ก็มีคุณบิ๊กกับพงค่ะเป็นแบบว่าเป็นสาวโรงงาน
เรียกไม่เท่าเทียมเลย
ที่ดูน่าเรียกแบบคุณแต่แรกเขาเรียกดูเรียกคุณดูจากดูจากหน้าแล้วนะ
ไม่ใช่ลูกสถานภาพที่อยู่ในหนังอันนั้นเขาเป็นลูก
ดูจากหน้าแล้ว
เขาเป็นลูกเจ้าของโรงงานเลยต้องเรียกคุณ
เอออันนั่นแหละค่ะเป็นเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็มาชอบแบบสาวโรงงานก็ต้องลุ้นกันนะคะว่าล่าเนี่ยจะเลือกใครระหว่างแบบ คนบ้านนอกที่จริงใจกับคนรวยที่จริงใจเหมือนกันนะคะจะเลือกใคร
เลือกยากนะเนี่ยแบบเนี้ย
ถ้ามันกูกูเลือก บี เอ็ม น่ะเหรอ กูอยู่โรงงานเลยสบายใจ
งั้นให้พี่เอกเป็นตัวแทนก็ได้ครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยครับผมยี่สิบหก
ครับ ครับ
นี้ครับผม
ยี่สิบหก มกรานี้นะครับ
ใช่
มันคนละเดือนกันกับที่หนังจะเข้า หนังเราจะเข้า วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ เป็นภาพยนตร์ที่ให้ทุกท่านไปมีความสุขกัน อย่าคิดอะไรมากแต่ผมเชื่อว่าผลงานของผมมา
ครับ
สี่ห้า เรื่องที่ผ่านมา ก็ไม่เคยทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังนะครับ ในเรื่องของเนื้อเรื่อง ในเรื่องของ รายละเอียดต่างๆของหนังดูหนังผมแล้วก็จะมีความสุขทั่วทั่วหน้าพาพ่อพาแม่ พาลูกพาเต้ามาดูเพราะเป็นหนังที่ดูได้ทั้งครอบครัว ไม่มีหยาบไม่มีลามกไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับล้วนแล้วแต่เป็นหนังครอบครัวดูกันได้แล้วก็มีความสุข อยากให้คนไทยมีความสุขร่วมกันกับภาพยนตร์เรื่องอีหล่าเอ๋ยครับ
อีหล่าเอ๋ย
ครับผม